เรื่องการให้ดูเนี่ยให้ดูแน่นอนเลยจะเขาเตรียมเตรียมไว้แล้ว แล้วก็ได้เชิญชวนทนายให้ไปดูด้วยครับ แต่ถ้าจะเอาไฟล์ออกมา เขาอยู่ในกระบวนการอยู่ว่าในข้อกฎหมายก็วินิจฉัยกัน กระทรวงยุติธรรมยินดีที่จะให้ไปดูข้อมูลก่อน เพราะว่าผมก็ถามเขาว่าทำไม ไม่มอบให้ก็อาจจะมีบางภาพตอนที่เป็นการช่วยเหลือ ช่วยเหลือผู้เสียชีวิตอาจจะต้องมีการอาจจะมีบางภาพที่ที่ล่อแหลมหน่อย ล่อแหลมไม่ใช่ล่อแหลมในทำไม่ถูกหลักการแพทย์นะล่อแหลมบางทีอาจจะเป็นการซ้ำเติมก็เลยทำหนังสือให้พ่อแม่ ได้รับรู้มาดูหรืออนุญาตเรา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 ยินดีนะไม่ได้มีการปิดบัง อาจจะเป็นเรื่องเรื่องตรงนี้ที่ไม่ได้ให้ไฟล์ภาพไปถ้าเกิดว่าเราก็ไม่การันตีว่า พอหลุดไปอยู่สาธารณะแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันไปว่อนเนี่ย คือมันอาจจะเป็นการซ้ำเติมผู้ที่เสียชีวิตถือว่าเขาเสียชีวิตแล้วเขาบริสุทธิ์ไม่ควรจะมีอะไรไปกระทบกระทั่งนะครับ
หมายความว่าถ้าในวันดังกล่าวพ่อแม่หรือว่าทนายความเข้าไปดูภาพอะค่ะ จะมีแพทย์จากราชทัณฑ์อธิบายใช่ไหมคะ
ก็ก็ที่ ไม่ใช่ให้ดูเลย
อ่ะจะมีแพทย์อธิบายไหมคะ
ไม่ไม่ก็ดูก็เขาก็ถามภาพแล้วถ้าเขาสงสัยอะไรก็มันมันได้เห็นอะมันไม่คงไม่ต้องอธิบายนะ
แต่การเข้าไปดูครับบางทีถ้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญคือการ ซี พี อาร์ มันต้องมีกี่ครั้งต่อนาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ๋อ อันนี้เราให้เราให้เพื่อไปอยู่ในสำนวนการชันสูตรพลิกศพอยู่แล้วไง
อ๋อ
อ่าอันนี้มันมันเข้าตามกระบวนการกฎหมายอยู่แล้ว
ก็คือไฟล์ภาพอยู่ในสำนวนอะไร
นะครับ อ่าต้องอยู่ในสำนวนคือตำรวจต้องมาเรียกไปอยู่แล้ว
แล้วถ้าสมมติว่าพ่อแม่จะเอาแพทย์หรือบุคคลที่สามที่เชี่ยวชาญตรงนี้เข้าไปด้วยได้ไหมคะ
ได้ถ้าพ่อถ้าพ่อแม่มาเราให้ไปทุกคนเลยนะถ้าพ่อแม่มา
หมายถึงว่าเอา third party เข้าไปได้ใช่ไหมบุคคลที่สาม
ได้ได้ถ้าพ่อแม่มานะฮะถ้าพ่อแม่อนุญาตเพราะเราใช้พ่อแม่อนุญาต
ท่านได้รับการประสานไหมคะว่าพ่อแม่จะเข้าวันที่เท่าไหร่
ไม่ได้รับประสานแต่ว่ามีราชทัณฑ์บอกว่าได้ทำหนังสือเรียน พ่อแม่ไปด้วยนะฮะ